อยู่ข้างล่างแล้วไง
ฝรั่ง ปรุง พยุงฝรั่งพยุง
พยุงเอาไว้
ก็คือใช้สาย
พอ
ใช้สายยางช่วยหายใจไว้
ยางช่วยหายใจ ถ้าถอดออกก็ไปแล้วอากง
ขอ ขอ ขอเรา ขอเวลา จะ ตามหา เจ้า 97 98สักครู่ ครับ มัน เอาไม่ใช่ มันบอกว่า
รุ่นเหรอครับ
ลนหา ที่
รนหาที่
ให้เจาะเอง
น้ำท่วมปอดแล้วหมอก็เลยต้องเจาะน้ำออกจากในปอดอากง
ทันหรือ เตรียมงานไม่น่าจะทัน เตรียมของเตรียมอะไร
จำไม่ได้แล้วทำอะไรบ้าง
กิจ ชิว ชิวรัก แล้ว ใช่ ไหม
ชิวรัก
ครับวันนี้ใช่
รักใช่
วันนี้ชิวหลัง
ใช่ครับ
ใช่ชิวรักแล้วด้วย
3 วัน
สาม
เตรียมให้เขา
เอ๊ะไม่ทันหรอก ยาก
ต้องเตรียมได้ไหมทำไม่ได้
มันต้องใช้คนด้วย
ธูป สาม
ธูปสามดอก
จุดมาเลย
จุดเลย
มี ผี บรรพชน ไหม
ไหว้บรรพชน
มี ไหม มีผีบรรพชนไหมครับ
มีอากงอาม่าไหมครับ อาเหล่ากงอาเหล่าม่า
ใช่
มีอากงอาม่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะ เข้าใจ ไหม
ใช่เขาจะไม่เข้าใจผีมันจะผีปู่ย่าตาทวดทำนองนี้
ใช่ผีปู่ย่า
ว่าเขาไหว้อยู่หรือเปล่าใช่ไหมอากง
ตายายตาทวดของ
เขาไหว้อยู่หรือเปล่าผีปู่ย่าตายาย
ยังไหว้อยู่ไหม ไหว้อยู่ไหม
บรรพชนน่ะ
บรรพชน ไหว้ไหม
ทวดน่ะต้องไหว้ต้องถามว่าทวดเลยดีกว่าไหว้ ยังไหว้ทวดอยู่หรือเปล่า
ไม่ไหว้มีแต่ทำบุญหาในเทศกาล บุญข้าวสากอะไรอย่างนี้นะ
ทำบุญเข้า
มีแต่ทำตามเทศกาล
ไม่ได้ไหว้ประจำครับไหว้ตามเทศกาล
ไม่ได้ไหว้ประจำครับอากง
หมด
คนไทยไม่ไหว้อะไรเฮียมีแต่จะทำบุญหาเวลา
ไป ทาง
เทศกาล
ครับ
เทศกาลบุญข้าวสากอะไรจะแจกทาน
ครับ ผ่านครับ
ครับ
ชง ไม่ใช่อ๋อป่วยอ่ะ
แล้วป่วยอ่ะ ป่วยเอาป่วย มี
แล้วอยู่หน้าโปยเซียนน่ะหิ้งโปยเซียนน่ะเห็นไหม
อยู่ในโปรเจกต์ก็มี ป่วยเล็กอ่ะมีไหม มีตรงนี้ อยู่อันนี้ อัน อันนี้ก็ได้
ผู้เล็กอยู่ข้างเฮียนะ
อันนี้อันเล็กๆก็มี
พูดเล่นติด
อ่ะอันนั้นนะครับ
มันใหญ่จะแสบ
ให้ คนมา
ให้เขาโยนเสร็จไปเองเหรอ
ให้เขาเสี่ยงเอง
สามครั้ง
สามหน
เฮียรบกวน ดูให้ผมเลยผมดูไม่เป็น
เดี๋ยวไปแนะนำกัน
สามหนสามหน ปวดป่วยปวดป่วยปวดป่วย
ต้องรักษาว่าไงนะ
ปวดป่วยว่าผ่านไหมเอ้า
เฮียให้ดูเลยเลยครับไม่ต้องอธิษฐานครับ
โยนสามรอบ
โยนสามหนเลยปวดป่วย
ถ้าติด
ที่เขาบอกออกกงหน่อยเพื่อนจะกลับแล้ว ที่จะมาถามเพื่อนเอากล้วยมาถวายฝากถวายกล้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
ปวดป่วยสามหนอธิษฐาน
ฝากเลย
นั่งคุกเข่าปวดป่วยสามหน ขอให้สำเร็จไม่สำเร็จเดี๋ยว ทำสามหนน่ะ
โยนเลย
อาจารย์บอกว่าเนี่ยขอดูว่า
เฮียให้ดูเลยครับไม่ต้อง
โยนเลยครับโยนเลยครับสามหน หนที่หนึ่ง หนที่สอง หงายหงาย หงายหงาย สามหนแล้ว หงายหงายสองแล้วคว่ำหงายหนึ่ง
ความหมายหนึ่ง ยายระวังลูก
พี่พี่กลับได้เลยบอกให้แล้ว
นี่อยู่ที่ไหนล่ะโอ้ ยิ่งใหญ่แล้ว
พัน ก็ ทำ วัน นี้ ใช้ปัก เต้า ไป ก่อน
ให้เสริมปักเต้าให้กว่า
ถ้างั้นทำชุดแบบนี้เอาแบบ ต้องทำชุดไหว้แบบนี้
แล้วก็ฝากให้ที่
แล้วแต่ ทำ วันจะทำจัดก็คือ รายชื่อที่ฝากไว้บนนี่
อันที่จัดไว้นี่ได้เลยที่มันมีชื่อ
ไหมหมดแล้ว
หมดแล้วไป
หมดแล้ว
จัดมาจัดมา
ไอ้ถูกเขียน
กินครับ
ชุดเดียวชุดเดียว
ทับ ไว้ ใต้หมอน ของคนป่วยครับ
มองไม่หลัง
ได้แต่สะดวกเพราะว่าแม่แต่เอา
สะกด ร่าง ไว้ชั่วคราว
มีชุดอยู่เนี่ยกระแตง ไปแล้วเหรอ น้ำมันตะเกียง
เอา ธูป เอารูป มาให้ หน่อย สวดวัน นี้
รูปกระดาษมีไหม รูปถ่ายรูปอะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่ต้องใช้คืนนี้ด้วยจะสวดให้คืนนี้เลย
ถ้าไม่มีก็ต้องเปิดรูปในมือถือค้างไว้เลย
ได้ไหมหนึ่งคน ได้
ตอนนี้ได้ไหมคะ
เตรียมพวกนี้ก่อน ชื่อของเขาอยู่ไหน
แป๊บนึงครับ
เอาแผ่นไปไหนพระอาจารย์นี่ไม่มีแผ่นชื่อ
เดี๋ยวของมือลายเมื่อกี้แล้ว
เอา
ให้ เก่ง จู ตั้งใจ หน่อยนะ ดอกไม้ หนึ่ง พานครับไม้หนึ่งพานครับ มา
แล้วชื่อเขาอยู่แบม
มา
ชื่อ
วัน
เขาอยู่
มาลัย ก็ได้
ดอกมาลัยก็ได้
ดอกไม้หรืออะไรก็ได้
พวงมาลัยก็ได้
ถวาย เทียซือ ตอน สวด
ชื่อ ครับ
ถวายที่ โต๊ะ สวด
โย
แบบเอาที่นั่นมา คน พึ่ง ชื่อ ซื้อ นะไอ้คนที่มาถามให้ช่วยซื้อ
ให้เขาไปซื้อ ไม่ได้ซื้ออะไร เป็นดอกไม้หรือพวงมาลัย
ยาก
พวงมาลัยยาก
ตายไป เกิน 8 ส่วน
เอาตามที่พี่มานะบอกก็ได้
แล้ว
แต่ ใช่ค่ะ ดอกไม้อะไรก็ได้ค่ะดอกไม้
พวงมาลัยก็ได้
พวงมาลัยก็ได้ค่ะ
เอาพวงมาลัยไปดีกว่า
ดอก ได้ค่ะ
พวงมาลัยก็ได้
บอกไม่จบนะ
เดี๋ยว ชื่ออะไรนะนางหนูดำใช่ไหม
แต่ ตะ ตะเกียง สบาย สะพาน
อ่า
ถ้าทำได้ รวด ได้รอด แน่
โอ้มันต้องขับรถสามสะพานเนี่ย เสี่ยงทายด้วย
ได้อยู่ อีก6 ปี
โอ้โห
ต้องใช้ของเยอะของผม
มันต้องมีคนต้องมีรถ
ใช้ ตะเกียง
ค่ะ
ต้องมีคนเตรียมพร้อมด้วย
เขาบอกว่าเขาอยากทำลำบากขนาดไหนเขาก็ต้อง
ต้อง
ลูกลุ้น
ดูวันนี้ ดูว่าเขาดูกัน
เพราะว่าวันนี้น่ะที่แกมาเล่าให้ฟังอะแกบอกว่าแกเขียนหนังสือคือเตียงข้างๆอ่ะเขาปั๊มหัวใจแล้วแกบอกว่าเอาแกมา เอาแกมา5 ครั้งคืออยากกลับบ้านของตัวเอง
แกเขียน
แกเขียนหนังสือได้ค่ะแกเขียนได้แต่ต้องใส่ท่อใช่ค่ะ
ได้แต่พูดไม่ได้ แต่ก็
พูดไม่ได้ แกบอกว่าแกอยากกลับบ้าน แกไม่อยากอยู่ทรมาน อะไรเงี้ยก็ดีอยู่ก็บั่นทอนจิตใจแต่ว่าร่างกาย
ดี ก็ได้ดีอะโกงไปโรงพยาบาลดีๆไปสุดตอนนั้นเลยตอนเช้าก็คุยดี
ขอเอามดออก
เป็นใครเหรอเฮีย
ๆอะไร
มดเดือดเดี๋ยวขอเข้า
เชียงหมาต้นไหนวะ
มาหยอกกัน
ไม่หยอก
เส้น
เฮียแล้วบ้านเขาอยู่แถวไหนเหรอ
มีอะไร อีกไหมหรือไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรครับอากง
ไม่มีแล้ว
ก็รอตัดเก่ง
รออาเก่ง ก็
ให้ เก่งจูตั้งใจ หน่อย
อากงครับ จิงยิก
นึกถึง ชื่อ คน นี้ บ่อยๆ
อาอากงครับวันนี้ผมเอา แปะอี ไปไว้ที่ร้านใส่นมแล้วก็เอารูปของอากงไปไว้ที่ร้านใส่นมด้วยครับอากง
พ่อ
ครับผม
ว่าอะไรนะ
อันพี่วินจะให้ดูจุดปักเสาเอกให้เครื่องเขียนตรง ว่าจะลงเสาเอกตรงไหน
คือดูยังไงเราดู งง ดูยังไง สมัยเนี้ยดูยังไง
อันนั้นมันเป็นแปลนตีตารางนั่นคือตรงเสาอะค่ะพี่ท้อ
ให้
เหนือ
ดูว่าอะไร
ทิศเหนือทิศใต้ดู
จะปักเสาเอกตรงไหน
อ๋อตำแหน่ง
ตำแหน่งวางเสาเอกเสา ลงแรก
เอา